ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ยังไม่ได้กดฟิลเตอร์เลยฉันเพิ่งถึงห้องเลยเมื่อกี้
พี่บุ๋มนอนตรงไหน พี่นอนบนที่นอนไง
แล้วทำไมวันนี้
นาฬิกาบอกให้นอนได้แล้ว
ปลอมมากพอรู้ว่าวันนี้จะไลฟ์นอนใส่ชุดนอนแบลก็ปกติ
ชุดนี้ฉันซื้อมาจ้ะนี่ เพื่อเอาใจโมเดลจ้ะ
ปก ปกติใส่
ใส่อะไรอะใส่อะไร
ปอปลา ตักกลม
เมื่อวานฉันก็เมื่อวานฉันไลฟ์ฉันเมื่อเช้าฉันไลฟ์ฉันก็ใส่
วันนี้ต้องแบล
ไม่ เพราะมันเหลืออีกตัวหนึ่งเป็นตอนที่ด่าโรคจิต นึกออกปะเป็นเสื้อลายมิกกี้เมาส์หรืออะไรสักอย่างก็เลย
อ๋อ
ฉันต้องเปลี่ยนตัว
เอะเอะ ชุดนอนก็ซ้ำไม่ได้หรอ
ก็ไม่ควร
ชุดนอนก็ซ้ำไม่ได้หรอลดเกิน
พาเลททาตาหน่อย จะห้าทุ่มเนี่ยนาฬิกาบอกให้นอนได้แล้ว ตอนเนี้ยลีนโกโก้ ให้นมนอนจริง ๆ การที่ให้นมบุตรอยู่ไม่ควรทานอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ควรเมื่อไหร่ที่เราหยุดเราค่อยทาน
ถูกต้อง
ร้านจ่ายยังอ้าร้านแล้วมาแจกให้
เพราะว่าลิงโกโก้อะค่ะมีเอ่อสะ มีสารสกัดจากต้นตะบองเพชรซึ่งมันจะไปเผาผลาญ ไม่ควรอันนี้ค้างหรือว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
แจกแจกกล่องสมบัติอีกสองนาทีห้าสิบ
อุ้ย คนถูกใจหนึ่งล้านเลิศเกิน
เจอ อีกสองนาทีห้าสิบ ทุกคน กดกล่องสมบัติเดี๋ยวฉันเตือน
และเมื่อวานมีน้องในคลับเฮาส์แคปมาให้ดูว่าพี่บุ๋มจะโดนดราม่าไหมนี่ถามว่าโดนดราม่าเรื่องอะไร
ทำไมเหรอ ฉันทำอะไร
บอกว่ามีคนคอมเมนต์ประมาณว่า พี่แก้มบุ๋ม
ไอ้หอยเหรอ
บอกว่าพี่แก้มบุ๋มคนดูเยอะกว่า อีกค่ะ
อ๋ออย่าไปหาทำนะอย่าพูดฉันเดี๋ยวฉันซวย
ใช่ไงหมายถึงว่าเราคนเมนเยอะมากน้องก็เลยบอกว่าพี่บุ๋มเขาจะไปอยู่ในจอกจอกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเมนประมาณนี้เยอะมากตลก
ไม่แล้วฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะฉะนั้นเรายังไม่พูด เพราะฉันไม่เห็น
ใช่แต่ว่า ใช่แต่ว่าคนอ่ะเมนเยอะแล้วน้องก็มารายงานว่าพี่คิวพี่คิวเนี่ยวันเมื่อกี้หนูดูไลฟ์พี่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ย มีคนเมนประมาณเนี้ยเยอะมากเลยพี่บุ๋มจะโดนจอกจอกไหมอะไรอย่างงี้
พี่บุ๋มผมร่วงไหมร่วงบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะ พี่ร่วงบ้างแต่ว่าไม่เยอะ แชมพูใช้เมื่อไรกี่แต่ตอนนี้ของหมดแล้วพี่ยังไม่ได้สั่งรถใหม่ พี่ลืม พี่มัวแต่บันเทิงเป็นแบบ อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งอยู่พี่ก็เลย <laughs> ลืมสั่งของมาขายของ พี่พีจะไม่มา
พี่บุ๋ม พี่บุ๋มอยากเป็นดาวจอกจอกไหม <laughs>
ลิปมันของอะไร ตัวแรกใช้ลิปมันตัวนี้นะคะ อีกอันนึงใช้ลิปสักปาก
ฉันจะบอกว่ามีแฟนคลับเธอมาดูไลฟ์หนูเมื่อกี้ใช่ไหม
ปากไปให้
แล้วเขาเห็นขัน
น้ำหอมหมีหมดนะ อ่ะ
แล้วเขาเห็นขันน้ำมนต์เบ แล้วเขาพิมพ์ก่อนที่เบจะเขียนอีก เขาพิมพ์มาว่าสามหนึ่งแปด แล้วเบก็เขียนสามหนึ่งแปดเหมือนกัน คุณคอหมูย่าง อ่ะลองดู สามหนึ่งแปด
เมื่อกี้ฉันจะเอาอะไรวะ น้ำหอมหมีหมดนะ
พี่บุ๋มได้แสนห้าลืมขายของแล้ว เออลด
เวอร์ไปแต่ละคน
ตะกร้าสิบเอ็ดเป็นกลิ่นแนวไหน ขออนุญาตยุ่งได้ไหมคะ แนวสับปะรดเลยค่ะ หอมๆสดชื่นสดชื่น
ไม่ ไม่ใช่สับปะรด
สับปะรดค่ะตะกร้าสิบเอ็ดอ่ะ
ตะกร้าอะไรนะ
สิบเอ็ดอ่ะ น้ำหอมเชอรี่อ่ะ
ช้อยอะไรไม่เหรอ เชอรี่เหรอ
เชอรี่อ่ะ สิบเอ็ดอ่ะ
แต่ถ้าอยากได้กลิ่นแบบ พี่บุ๋มทำยังไงให้ผมหนา ไม่พี่เป็นเชื้อผมหนาอยู่แล้วนึกออกไหม <laughs> บ้านพี่ผมหนาอยู่แล้ว
เออ
อืม แต่ว่าถ้าผมยาวเร็วอะแชมพูช่วยจริงๆกับเรื่องรังแคแต่ตอนนี้ของมันไม่มีนะคะ ของมันหมด ถ้าถูกจะเลี้ยงข้าวพี่คิวเลย เออ
ขอสามหนึ่งแปดตรงๆเลยนะ
เปล่า ว่างเปล่า อ้าวเขากดกันไปตอนไหนอะนก ว่างเปล่า ใครได้บ้าง เล่าสิ ว่าง นก ได้สิบหก ว่างเปล่า ได้สามเหรียญ ไม่ทัน ว่างเปล่า กล่องเปล่า แม่ ได้สิบสาม แล้วฉันก็ลืมแล้วนะว่าฉันจะให้ ว่าฉันนี่สอง ได้หนึ่งเหรียญ เอ็นดูค่ะ ได้หนึ่งเหรียญว่างเปล่า โอ๊ย ปวดหัว ได้หกเหรียญ
อุ๊ยเดี๋ยวค่อยคุยดีกว่า
อะไรได้สิบ
หนูไปรู้เรื่อง หนูไปรู้เรื่องมาอีกแล้วว่าสมไปกับบนเตียงดาราเลยอ่ะ ว้ายคันปากไม่ไหวแล้ว
ได้สิบแปดเหรียญ ไหนกล่องว่างเปล่า
มีคนบอกว่า watching from ไต้หวัน
ตะกร้าหกกิโลไหน เล่าเลย
เล่าเลยค่ะ
หรือมาหาเล่าในนี้ ฉันไม่เกี่ยวนะ ตะกร้าหกสะอาดมาก
อ่ะ
อ่ะ ฉันจะโชว์ให้เธอดู เออ คือคนนี้ คนนี้หอมแบบ โอโซน
สะอาด
สะอาดมาก ใช้จริงมาก สะอาดมาก ฝรั่งเศสค่ะ
มีอยู่เหมือนกันกลิ่นนี้ใจเย็นพี่คิว
อ่ะ หอมมาก เวลามาที่เนี่ยชอบฉีดที่สุดละ สะอาดแบบ
เปิดครับ
สะอาด สะอาดอย่างเดียวไม่ติดอะไรเลย เป็นคนสะอาดอย่างเดียว สะอาดเท่านั้นสิบ ให้คิวไปเปิดนู่น แล้วเธอก็ค่อยไปฟัง ไหน คือไหนกล่องหรอคะ มีคนบอกว่าพี่คิวคือไม่ไหวแล้ว
มาปาระเบิดแกล้ง
จริง ทิ้งระเบิด คุณน้ำหอมผู้ชายเหรอ โอ๊ย
ๆไม่เอาคนดูพี่บุ๋มเยอะกลัว
แล้วฉันซวยไปด้วยนะ ฉันอยู่ของฉันเฉยๆ ฉันนั่งขายของฉัน ฉันนั่งเป่าผมฉัน
ไม่ได้พูดอะไรเลยเดี๋ยวฉันไปเปิดขับเฮาก็ได้
อันนี้อันนี้น้ำหอมผู้ชายเอา เดี๋ยวก่อน เอาคนนี้ไปก่อน หมดแล้วว่า ยู เอส ทู มันหมดแล้วอ่ะ มันมีอยู่นิดเดียวอ่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำ
พี่บุ๋ม มีรองเท้าคิดเตียงและบูตองขายไหม
ลาบูตอง ลาบูตองอย่ามั่น มั่น อ่ะ คนนี้กลิ่นคล้ายสวัสด กลิ่นคล้ายสวัสด
แล้วเหมือนมากนะ อันเนี้ย
กลิ่นคล้ายสวัสด
อันนี้ไม่ต้องซื้อสวัสดในดีออเลยนะ คิดถึงครับ
เนี่ยคิวก็ไปเปิดคลับเฮาส์ หาเรื่องให้หาเรื่องจ่ายเงินที่โรงพักดี
แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่มดดำก็พูด พี่คิวกบอ อืม เป็นแฟนได้ไหม
อะไร
เขาถามว่าพี่คิวไปอะไรกับพี่กบอบอกว่าเป็นแฟนได้ไหม
ไม่สะดวก
<laughs> เมื่อเช้าแม่ทำมีมอะไรไว้นะ อะไรนะที่ด่าหนูอ่ะ อ๋อ คิวอะไรจิตเวชแม่พูดอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อพับไม่ได้นั่นหรอ ขำ
ช็อต feel เลย
ช็อต feel เลย มีวิธีทำผมให้ผมข้างหน้าไม่ฟูไหม ทำไงอ่ะ ผมพี่
พี่บุ๋มช่วยช่วยตอบคำถามนี้หน่อยน้ำหอมกลิ่นไหนแนวหวานหวานเขาเป็นประมาณสามร้อยรอบละ
แองเจิล ฉันบอกไปแล้ว แองเจิล คนนี้หอมมาก กลิ่นคล้าย Dior ผสมกับตัวของ Victoria's Secret ค่ะ หอมมาก
แล้วมันมีความ Miss Dior ด้วยบูมมิ่งบูเก้
ไปเลย ไปเลยหอมมากอันนี้
อันนี้นี่ก็ ติ อยู่ไหนวะ มันมีความเป็น
ลิปโพลิก้าผิวสองสีแนะนำหน่อยหุยมันจะเป็นออกไปโทนติ้นๆนะตัวลิปโพลิก้าต้องต้องลองเลือกเอาว่าชอบโทนชมพูหรือโทนส้มแต่ว่าผิวสองสีน่าจะส้มๆหน่อยไหม
มันมีความเป็น Miss Dior Blooming Bouquet ด้วยหวานจริง
ก็ใช่ไงบอกว่าคล้ายมิสมันเหมือน Miss Dior ผสมกับตัวของ Victoria's Secret คือคนนี้
ใช่โลด อันนี้อันนี้โลดตะกร้าที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าโลด
ปักไว้ให้แล้ว
เอออันนี้โลดอันนี้โลดจริง
ปักเลย ปังมากกลิ่นดีมาก เฮอเฮอไม่มี หมด หมดไปนานแสนนาน
เคยเจอพี่กอบอที่สำเพ็งนานมากแล้วที่ไปซื้อแหวนแบบรวบไปหมดทั้งแผงเลยค่ะ
อะไรนะ
เคยเจอพี่กอบอที่สำเพ็งนานมากละแต่ไปที่ไปซื้อแหวนแบบรวบไปหมดทั้งแผงเลยค่ะ
นี่คืออะไรอะ
ก็เหมือนแบบว่าไปซื้อไปเจอพี่คือสมัยก่อนไปเจอพี่บุ๋มที่สำเพ็งแล้วไปซื้อแหวนพี่บุ๋มเหมือนรวบทั้งแผงไปเลยค่ะ แต่เรื่องจริง ซื้อจน
มันถูกอ่ะ
ซื้อจนร้านค้าเอาป้ายบุ๋มติดทุกมุมอะของร้าน
แล้วฉันทุกวันเนี้ยฉันไปฉันได้ส่วนลดตลอดเลยนะสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วฉันไปด้วยฉันก็ไปด้วยเขาจำฉันได้เพราะว่ามากับพี่บุ๋มบ่อย ฉัน
เขาให้ส่วนลดฉันสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเลยแล้วเขา
เขาให้ฉันด้วยบอกเขาจำได้ว่า
ไม่ ซีเรียสเลย
อ๋ออ๋ออ๋อที่มาคุณแก้มบุ๋มลดสิบเปอร์เซ็นต์อัตโนมัติลดลดสุดๆ Beauty Privilege สุด
ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงนะอันนี้คือตีต่ำๆให้แล้วแต่กินแล้วแต่ สิ่งที่เราไปทำนะคะในแต่ละวัน
ๆใช่
ไม่เลือกเอาแบบฉันฉันรวบจริงๆพี่พี
พ่อเป็นไงบ้าง
จะ ไหมนี่มันต้องโทรศัพท์เครื่องนี้ พ่อนอนอยู่ใน
พ่อเป็นไงบ้าง
พ่อนอนอยู่ในห้อง ยังอยู่ดี
แม่เม็ดน่ะ
ติด อะไรนะเบอร์เบอร์หมดไม่
อ๋อทำไมเสียงสะท้อนน่ะ
ไม่มีมีคล้าย Burberry London เอาไหม คนนี้คล้าย Burberry London อะ เธอ คล้าย Burberry London อันนี้อันนี้ดีกว่าฉันปักให้คนนี้เจมอกลิ่นคล้าย
จาดอ
จะดอคอกระเหลี่ยง
คอกะเหลี่ยง
ใช่โมเดลนอนกับปู่ค่ะโมเดลน่าจะไปติดจากเพื่อนที่โรงเรียน
ใช่ไหม
อืม พี่พีจะคอไหมไม่รู้เลย
เอ้า ก็ต้องคอสิคอกันทุกคืน ปากหนูซีดจังเลยอ่ะ
ขนมวานิลามีหมด
อันนี้คือเป็นไลฟ์ขายน้ำหอมเหรอ
เฮ้อ
<laughs> คนถาม
เฮ้อเราไม่
คน
จริง
คนคนถามน้ำหอมเยอะมากงงอ่ะ วิในทวิตเตอร์เริ่มมีคนพูดถึงกอบอกกับพี่พีทแล้วว่าน่ารักมากๆไม่แล้วประเด็นคือเขามี TikTok แฟนคลับแล้วนะ
ๆใช่หรอ
เอ้าก็เธอเธอส่งมาให้ฉัน
อ๋อ
แล้วมันเป็นช่องแฟนคลับนะเห็นใช่ไหม
เออตลกไม่แล้วเห็นคลิปยังที่แม่ลง
แล้วแล้วหนูไปเม้นตอบพี่บุ๋มว่าถ้าแม่ลื่นหน่อยนะเป็นไวรัลเลยเหมือนลีน่าจังที่ตกน้ำ
ไม่ฉันเข้าใจว่าแม่เปิดเพลงนี้แล้วเดินอยู่บนอ่างจากุซซี่เพื่ออะไร
แล้วแม่น่าจะลื่นหน่อยมันจะได้เป็นไวรัลเหมือนแม่ลีน่าจัง
แล้วเขามองเหมือนในเนี้ยมีน้ำอ่ะเหมือนมองแบบ มีน้ำมาแล้วนั่งพับเพียบเหมือนลอยกระทง ซึ่งเพลงมันไม่ใช่ ซิ
ความแม่ฉันชอบมาก
ส
ปากฉันซิดไม่ไหว
เธอดูทุกคนดูนะ ฮะมีคลิปมาอีกแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ